สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ IT Minicase ของกลุ่ม 6 นะครับ โดยกลุ่มของเรานั้นทำ Grab โดยเรียกกระบวนการ Food Ordering Process ครับ หรือว่ากระบวนการการสั่งอาหารมา โดยคณะผู้จัดทำมีทั้งหมด 6 คนนะครับ โดยมีนายกฤตภัค จารุวงศ์ภัค นายธนเทพ แก้วพลับ นางสาว ศุจินธร พูนล้น นายพูนลาภ เกษหอม นางสาว กัลยรัตน์ กุษาวดี นางสาว ญาณิน สุขสุวรรณครับ โดย GrabFood นะครับเป็นบริการสั่งอาหารออนไลน์ภายใต้แบรนด์ Grab ซึ่งให้บริการครอบคลุมหลากหลายประเทศครับ โดยรวมถึงประเทศไทย จุดเด่นของ GrabFood นะครับก็คือความสะดวกและความรวดเร็วในการเชื่อมต่อลูกค้ากับร้านอาหารผ่านระบบดิจิทัล โดยที่ลูกค้าไม่ต้องออกจากบ้านครับ และมี partner จัดส่งเรียกว่าไรเดอร์ครับ เป็นผู้รับผิดชอบในการขนส่ง โดยการนำเสนอครั้งนี้ครับ เราจะเลือกกระบวนการทางธุรกิจของ GrabFood คือขั้นตอนการสั่งอาหาร โดยเริ่มตั้งแต่การที่ลูกค้ากดสั่งอาหารบนแอป GrabFood ระบบจะดำเนินการยืนยันคำสั่งซื้อ ส่งข้อมูลให้ร้านอาหาร จัดหาไรเดอร์สำหรับรับและส่งอาหาร จากนั้นจะจบกระบวนการเมื่อลูกค้าได้รับอาหารเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเป็น Component of Information System นะครับ โดยมาจากคำสั่งซื้อของลูกค้า โดย Input นะครับก็คือจุดรับส่งอาหาร ร้านอาหาร รายการอาหารและจำนวนที่เลือก หมายเหตุ ช่องทางการชำระเงิน ส่วนลดพิเศษครับ ต่อมาคือ Process นะครับ ก็คือค้นหาและตรวจสอบส่วนลด คำนวณส่วนลด คำนวณราคาสุทธิ ตรวจสอบวิธีการชำระเงิน ส่งข้อมูลไปยังร้านอาหาร และก็ระบบจะทำการจัดหาไรเดอร์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับ ต่อมาคือ Output นะครับ โดยลูกค้าก็จะได้รับเป็นการยืนยันคำสั่งซื้อทั้งบนแอป หรือว่าอีเมลแจ้งเตือนครับ ต่อมาก็คือใบเสร็จหรือว่าหลักฐานการชำระเงินครับ รายละเอียดออเดอร์หรือว่าแล้วก็เป็นแจ้งเตือนสถานะคำสั่งซื้อครับ ต่อมาคือ storage ครับ ก็คือจะมีข้อมูลผู้ใช้ เช่น ชื่อเบอร์โทรที่อยู่ ต่อมาคือข้อมูลร้านอาหารครับ ชื่อร้านเมนูเวลาการทำอาหารโดยเฉลี่ย ต่อมาคือคำสั่งซื้อของข้อมูลครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูจำนวนหมายเหตุราคาสุทธิ ต่อมาคือช่องทางการชำระเงินครับ ไม่ว่าจะเป็น e-wallet บัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่า COD ครับ ต่อมาคือรหัสการจองครับ หรือว่าเรียกว่า Order ID แล้วก็จะเป็นโค้ดส่วนลดที่ได้นำไปใช้แล้วครับ ต่อมาคือ Component of Information System เหมือนกันครับ แต่โดยอันนี้จะเป็นของผู้ขายและก็ขนส่งครับ โดย Input นะครับก็คือเป็นข้อมูลจาก Order ที่ยืนยันแล้วจากชุดที่ 1 ข้อมูลการจราจร เวลาที่ใช้ทำอาหาร GPS ของไรเดอร์ร้านลูกค้าครับ โดย Process นะครับก็คือจะค้นหาไรเดอร์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่สุด แล้วก็จะทำการคำนวณเวลาที่จะส่งถึงโดยคำนวณจากสภาพการจราจร เวลาการทำอาหาร คิวของลูกค้าครับ ต่อมาก็จะเป็นการอัปเดตสถานะการจัดส่งครับโดยคือร้านกำลังทำอาหารไรเดอร์รับอาหารกำลังทำการจัดส่งจัดส่งสำเร็จครับ ต่อมาคือ Output นะครับ โดย Output ก็จะมีสถานะการจัดส่งโดยแสดงบนแอปแบบ Real Time ครับ ต่อมาก็จะเป็นเวลาที่คาดว่าจะจัดส่งถึงมือลูกค้าครับ ต่อมาคือ Storage นะครับ โดย Storage ก็จะมีข้อมูลสถานะการจัดส่ง เวลาที่คาดว่าจะส่งถึง และเวลาที่ส่งถึงจริงครับ ต่อมาก็คือเวลาที่ไรเดอร์รับสินค้าจากทางร้าน ข้อมูลการจราจร และก็เส้นทางที่ใช้ครับ ต่อมาคือ Software Application นะครับ โดยฟีเจอร์ของแอปพลิเคชัน Grab นะครับ ก็คือสั่งอาหาร เดินทาง ส่งของ สั่งล่วงหน้าสำหรับกินที่ร้าน การชำระเงิน สั่งของที่ร้านค้า ระบบติดตามสถานะคำสั่งซื้อ การค้นหาและเลือกดูร้านอาหาร ประวัติการสั่งซื้อ ระบบการให้คะแนนและรีวิวครับ ต่อมาคือ Ordering Process หรือว่าระบบการสั่งอาหารนะครับ ก็คือร้านค้ารับออเดอร์ แจ้งเลขออเดอร์ ส่งของให้กับไรเดอร์ ไรเดอร์ยืนยันการรับครับ โดยแพลตฟอร์มนะครับก็คือ Mobile Application ก็คือ Grab ครับ แล้วก็ Cloud Backend ต่อมาคือ Component of Information System นะครับ โดย Hardware Input ก็คือสมาร์ทโฟนของลูกค้า GPS Sensor Hardware Output นะครับ ก็คือข้อความแจ้งเตือน ใบเสร็จดิจิตอล Data นะครับ ก็คือข้อมูลส่วนตัวของผู้สั่ง เช่น ที่อยู่ เบอร์โทร ชื่อนามสกุลครับ ต่อมาคือข้อมูลออเดอร์การสั่ง เช่น เมนูอาหารที่สั่ง ร้านอาหารที่สั่ง แล้วก็หมายเหตุพิเศษครับ ต่อมาก็คือข้อมูลการชำระเงิน ต่อมาคือ Network ครับ Network ก็คือ Wireless ก็คือ Mobile หรือว่า Wi-Fi Network ครับ จากผู้สั่งอาหารไปยังร้านอาหารและก็ไรเดอร์ Human นะครับ ก็คือลูกค้าผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน Grab ใส่ Input ร้านอาหาร ไรเดอร์ แล้วก็แอดมินผู้ดูแลระบบครับ ต่อมาคือ Information Technology นะครับ หรือว่าการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในกระบวนการธุรกิจครับ โดยของเรานะครับ ก็คือจะนำ Generative AI 2 ตัวมาใช้ครับ โดยตัวแรกชื่อว่า Grab Smart Gate ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยเวลาสั่งอาหารออนไลน์นะครับ ก็คือคิดเมนูที่จะสั่งไม่ได้ หรือว่าไม่รู้ว่าจะกินอะไร โดยเราจะนำปัญญาประดิษฐ์นะครับ มาแก้ไขปัญหานี้ครับ โดยถามคำถามพื้นฐานกับลูกค้า เช่น มีอาหารที่แพ้ไหม ชอบกินเส้นหรือเปล่า หรือว่ารับประทานเนื้อได้ไหม เป็นต้นครับ หลังจากนั้นจะขึ้นข้อมูลร้านอาหาร หรือว่าเมนูที่คิดว่าลูกค้าจะสั่งมาครับ ต่อมาจะเป็น Generative AI อีกตัวนะครับ ชื่อว่า Grab Review โดยปัญหาบางทีนะครับ เวลาจะสั่งร้านอาหารโดยที่มีคอมเมนต์มากเกินไป เราไม่สามารถอ่านได้หมดครับ เราจะให้ AI มาสรุปว่า โดยภาพรวมแล้วคอมเมนต์ของร้านไปทางทิศทางไหน มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เพื่อสะดวกต่อลูกค้าในการตัดสินใจสั่งซื้อครับสำหรับการนำเสนอของกลุ่ม 6 มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ